สวัสดีอีกรอบนะพวกเราวง Paper Planes นะครับยินดีแล้วก็ดีใจมากๆที่ได้มาเจอทุกคนที่นี่นะครับค่ำคืนนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขไปกับเพลงของพวกเรานะเพลงไหนที่ร้องได้ช่วยพวกเราร้องดังๆเพลงไหนร้องไม่ได้โบกมือโยกมือได้นะครับผม
รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่างสนิทพร้อมกันดังๆว่า ส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยเธอคนหนุ่มแบดบอย แบดบอยส่งยังแบดแซดยังบ่อยปล่อยเธอไปก็เป็นหนุ่มกูดบอย ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอค่อยมาบอก รอตรงนี้เธอมาก่อน ชอบจริงๆไม่ได้มาหลอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจ รอตรงนี้ ขอใครเป็นส่งเสียงด้วยดังๆหน่อย